เฮ็ดหยังอ่ะน่ะ
เทคาน
โอ้
เทแล้วแหละ
แล้วแล้วบ่
โดยเจ้ามาซาโพด
อื ม โดยโดยบ่เป็นหยังเนาะอ่ามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตัวอื่นพี่น้องเอ้ย งามเนาะบัดนี้เนาะใส่บ้านประตอกประตูอะไรงามขึ้นพี่น้องเอ้ย เอ่อสมกับมา ทางแม่ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ สมว่าเพิ่นออกแบบพี่น้องเอ้ย งามพี่น้องเนาะมา
พอน้องหลับอีก
<laughs> เออจังหน่อยเป็นบัดเดียวให้สิ
เพิ่นยังคือว่ามีโรคประจำตัวอยู่
อืม มีโรคประจำตัวบ่พ่อแก้วเพิ่นเป็นหยังอะนะ
ความดัน
ความดัน
ตากแดดนี่โอ้ย มื้อเช้าไปโรงหมอเลย
อืม ตากแดดหลายบ่ได้ งามอีหลีบาดนี้พี่น้องเนาะ อ่า เงยๆให้พี่น้องเบิ่งนำกันไกลๆพี่น้องเนาะโอ้ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มี เอฟ ซี มาถามว่า น้องจ้อยใส่ส่งขายาวใส่ส่งเบอร์หยัง
เบอร์นะ สิบเจ็ด
แมวอะไร
เจ็ดสิบเจ็ดโอ้สิบเจ็ดหรือสิบเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
ว่าอะไรกันสิบเจ็ดเนาะ
เก้าเจ็ด
ข่อยก็ยังว่าอยู่ข่อยว่า ข่อยยังเก้าแปดเก้าเก้า
เก้าเจ็ดเอาชื่อ
โดย
ข่อยก็ว่าโตเฮาก็คือบ่ได้ต่างกันปานใดนะว่ะ
โตคือพอๆกันเนาะ
เก้าเจ็ดเอาชื่อมันในชิโนกับไทยทอง
อืมเบอร์เจ็ดนี่ใส่ได้เนาะแอว
โดย
ความความสูงนี่ประมาณเท่าใดเจ้า ฮู้บ่ประมาณร้อยสี่ ร้อยห้าเนาะร้อยห้าสิบบ่
ไม่ได้แทก
ไทยสิเทพพลัง
ให้ยืนมึงอยู่ ยืนมึงอยู่ กับข่อยมายืนดี เพียงใส่
เพียงหู
เพียงหู อืมมองร้อยห้าสิบปลาย
อ๋อ
ผมสูงผลพอข่อยกับหกสิบปลาย หกสิบเอ็ดหกสิบสองนี่บ่ น้องหลายจะใส่ มีโอกาสได้ยกสองมืองามๆให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้เนาะ อ่ามีตากล้องพี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่นเบิดก็ กราบทักทายสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงแล้วก็สบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบอนว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไซปันสุขอีกแล้วนะเนาะ โดยพี่น้องมาพบมาพ้อกับน้องตู้ไซมื้อนี้ก็ยามแลงๆพี่น้องเอ้ยอ่าก็ได้เข้ามาหาทางแม่จอนเพิ่นอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเนาะ อ่าที่แรกว่าสิบ่ได้มาแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า รถน้องตุไซคันที่ขี่มาคันเก่าครับมันน่ะ เพพี่น้องเนาะสเตอร์เหียนพี่น้องเอ้ยดังควบควบควบเมื่อตอนที่บางเที่ยงนี่เกือบแม่นบ่ฮอดเฮือนพี่น้องเนาะ อ่าสเตอร์เหียนก็สเตอร์มันหลอนเบิดแหละพี่น้องซ้ำบ่น้ำยังอ่ะ ท่อรถก็ขาดอีกพี่น้องเอ้ยเนาะท่อก็ดังปาดปาดพี่น้องเอ้ย อ่า พอดีน้องไซก็ เอาไป ห้าน ให้พ่อแปลงพี่น้องเนาะ อ่า แม่นว่าพ่อเพิ่นแปลงเองดอกพี่น้องห้านแปลงรถนั่นแหละแต่ว่าให้เพิ่นไปจ่ายเงินพี่น้องเอ้ยน้องตุไซอ่าบ่มีเงินพี่น้องเนาะก็เลยว่า มีแต่หน้าที่ขี่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าช่วงนี้ก็ช็อตแฮงพี่น้องเอ้ย เงินใช้น้ำมันมาก็ยัง แทบสิบ่มีพี่น้องช่วงนี้ อ่า มื้ออื่นนี่ย้านได้ขอนำแม่อยู่ใส่น้ำมันมาอ่าถ่ายคลิปมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า ก็ บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ อ่า สู้ไปบางเทื่อก็ยืมนำมาพ่อแก้วเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ คันเพิ่นสิให้ยืมพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเฮ็ดเวียกอ่า เอาเงินนำเพิ่นนี่แล้วแต่ละมื้อ เพิ่นมีแต่ตัวไอ้เลยว่าน้องไซว่าสิอั่น มารับจ้างก็มีแต่ว่าเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดเฮ็ดแล้วเพิ่นว่าบ่ให้เงินพี่น้องเนาะ โอ้ยน้องไซแหละท้อเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวกันเรื่อยๆพ่อแก้ว เออเอาพี่น้องเว้าหลายอย่าห่าง อ่าเดี๋ยวน้องไซพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมทางเฮือนทางซานนะทางแม่จอนเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดฮอดไซแล้วพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ห้าหกโมงแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังแดดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเอ้าพี่น้องเนาะก่อนเข้าไปก็ ฝากในเด้อพี่น้องเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องอ่า เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ให้น้องตุไซเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่สำคัญก็กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้น้องตุไซแน่พี่น้องเอ้ยเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องตุไซอัปเดตลงไปเนาะ โอเคพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวน้องตุไซอ่ะพาพี่น้องเข้าไปเลย อ่ะ ไปพี่น้อง เออ ทางบ่อแก้วเพิ่นก็ ยังเฮ็ดอยู่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังว่าจัง ไปเบิ่งทางบ่อแก้วเพิ่นเฮ็ดแล้วหรือบ่พี่น้องเนาะเออได้จักอันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่า น่ะเนาะ โอ้ ค่ำเลยได้นี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแดดยังแห้งอีหลีพี่น้องเนาะ น้องชายใช้เบิ่งโมง อ่ะสี่ก็ห้าโมงแล้วพี่น้องเห็นอยู่บ่ ห้าโมงพี่น้องเนาะสี่ห้าโมงยังยังแดดอยู่พี่น้องเอ้ย เออ โอ้ โอ้ทางน้อง จอยน้องน้องอยู่น้องถอยทองสบายดีน้องหล่ะเด้อ เฮ็ดหยังอ่ะน่ะ
เทคาน
โอ้
เทแล้วแหละ
แล้วแล้วบ่ อื
เจ้ามาซาโพด
ม โดยโดยบ่เป็นหยังเนาะอ่ามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตัวอื่นพี่น้องเอ้ย งามเนาะบัดนี้เนาะใส่บ้านประตอกประตูเลยงามขึ้นพี่น้องเอ้ย เอ่อสมกับมา ทางแม่ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ สมว่าเพิ่นออกแบบพี่น้องเอ้ย งามพี่น้องเนาะบานประตูเบิ่งทาสีทาหยังใส่นี่ป้าเฮงบ่อยากเว้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออบางคนสงสัยว่า อ่าบานประตูแบบนี้บัดเวลาอ่า ไฟใหม่เด้นั่นนี่เด้มันสิออกทางใดโอ้ยเนาะ เว้า สมมุติอันนี้พี่น้องเนาะมันก็บ่ยากหรอกพี่น้องเอ้ยเพอต่างประตูมันก็หลายปล่องคะแนนว่าทางประตูใหญ่ทางประตูยังออกบ่ได้ก็อันนี้ก็ยันออกก็คือสิง่ายอยู่พี่น้องเอ้ยสำหรับน้องผู้ชายคิดว่าเนาะตีนยันออกโลดพี่น้องเอ้ยสั่นก็หาแนวทุบนี่ก็ มันก็ออก สบายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะความเป็นไม้ เอ้เฮาคอดมาถอนถอนเนาะ ก็ตีนยันนี่บ่ขอโทษพี่น้องเนาะตีนยันนี่ก็ยังออกนะคะแนนว่า อ่าเหตุการณ์ฉุกเฉินแต่มันก็ บ่ยากปานนั้นดอกพี่น้องเนาะ นี่บางคนเพิ่นเม้นมาซื้อพี่น้องเอ้ย น้องใต้ก็ ถ้าสิตอบมื้อใดก็บ่ได้ตอบตอบไปแน่ในอ่าคอมเมนต์ก็ตอบไปแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าในคลิปยังบ่ได้ตอบ ก็สิมีแต่ผู้เดียวเพิ่นฮู้พี่น้องเนาะ อ่ามาทางนี้ ฟ้าโชคพี่น้องทางน้องจาเพิ่นก็ล้างล้างเครื่องล้าง ของล้างไม้ล้างมือนี่เนาะสบายดีเด้อน้องจา
โดยสบายดี
โดยโอ้
เอา
ยังสิฮดข่อยอันนี้ ป้า ข่อยอาบแล้วข่อยเมื่ออาบแล้ววังเที่ยงนี่
วิน
เออ ยังบ่รอขึ้นบ่
ฮะ
เจ้าบ่เห็นบ่นี่ข่อยบกรอๆนี่ โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดลองมันดีดได้ลองมันดีดได้ผู้น้องจ้อยสบายดีเด้อน้องจ้อย
โดยสบายดี
เด้อ เจ้าเนาะโอ้
แบ่งเวียกกันแล้วไปแล้วมันแล้ววะ
แล้วเบิดแล้วบ่
แล้วแต่ เราแล้วแต่น้องจ้อยเราก่อนดิ
อืมน้องจ้อยเฮ็ดหยังบัดนี้
เฮ็ดตัวไหนแล้วจึงแล้ววะ
เออ เวียกเจ้าแล้วหรือบ่น้องจ้อย
ยัง
ยังยังอ่ะนะ
ยังนางแนมเบิกเขา
เออยังนั่งแนมเบิ่งเขา
โดย
อืม
ปิดได้เด้อ
โอ้ทางนี้ เกือบแล้วเนาะเกือบแล้วยังเหลือพาหนึ่งพี่น้องไอ้ขางเบิ่งนี่ฮะ อ่า แล้วอีบ่นี่ไผอะน่ะใส่หมวกใส่กุ๊บคักแท้ปิดหน้าปิดตาดีเนาะ ป้าโธ่ บ่ายังเด้อะน่ะเนาะเด็กมาใหม่บ่อะน่ะน้องเคยน้องจัน จ้อย เด็กมาใหม่บ่อันนี้ โอ้ผลยานดำบ่นี่เนาะปิดหน้าปิดตาคักอะไร อ่าบ่ปากบ่ตีงเพิ่น ตั้งใจเฮ็ดเวียกอะไรเด็กใหม่นี่เนาะ ป้าโธ่ สบายดีเด้อเด็กใหม่เด้อ เอ้า
โดยสบายดี
ทางเชียงคืนคุณเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
โอ้เบิ่งเห็นแต่ตาก็ยังฮู้อันนี้พี่น้องเนาะ
โอ้เด็กใหม่
โอ้เด็กใหม่บ่
คอยพากมา
จะหากมา
โดย
ได้จักชั่วโมงแล้ว
พากมาได้สองชั่วโมง
คิดได้ว่าสองเดือน
สองชั่วโมง
<laughs> เออเดี๋ยวพี่น้องใส่ลา โอ้ เออเพิ่นกำลังอันเพิ่นเอิ้นหยังนี่ปั่นปูนบ่
โอ้ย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 
โอ้ยระวังได้ตกได้
กระตั้ง
เออระวังตกได้ยงเอ้ได้เนาะ ขึ้นสูง
ตักปีนตักปีน เกือบตายละ
<laughs> ระวังได้หน่อยตกลงนี่เหนียว
เจ้าไปชวนข่อยลม
เออขอยันเขาได้ช็อตเด็ดพร้อม
เจ้าไปชวนข่อยลมนั่นสิ
<laughs> เออโอ้ งามเนาะบัดสาบแล้วใส่ประตางประตูเลยเนาะ
งามอยู่บ่
โอ้พี่น้องเอ้ยงามงาม อีกบ่เกินเดือนนี้เจ้าว่าแล้วเนาะ บ่ เดือนเก้านี่เจ้าก็ได้อยู่บ่จักเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย อ่าโถ่ สุดยอดเลยเนาะ
เฝ้าแล้วเฝ้าแล้วมันแดด
แล้วบ่แล้วบ่มื้อนี้
ฮะ
แล้วบ่มื้อนี้
โดยแล้ว
เออเอาสู้ๆสู้ๆซะ
แล้วต้องเฮ็ดไป แล้วต้องเฮ็ด
โดยสู้ๆสู้ๆตั้งใจตั้งใจ ใกล้เด้นี่ หากะเฮ็ดวังใดนี่บ่ เออกินในพักเที่ยง
โดย
แดดแห้งเด้อตอนเที่ยงบ่อยากเว้าเนาะ ใครก็วันฝนตกวานนี่อยู่เนาะ ทั้งย่านทั้งอยากเฮ็ดเวียกวานนี่ ย่านพ้นย่านผ้าดอกผ้าแตกก็พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย มึงต้อยย่านอยู่บ่ผ้าแตก ฮะ ให้ยืนตัวนี้เจ้ายืนน้ำข่อยนี่ได้ยืนน้ำข่อย ห้ามไปใช้
อืม
อืม
เจ้าปูนทันทำเป็น
ปูน
มันใส่ครับ
ใส่กันนี่
ไม่น้อยดอก
น้อยๆเด้ออย่าเอาหลายเด้อเอาน้อยๆเด้อ พอผมหลายโพดอ่ะฮะน้อยๆ
อ้าว
<laughs> บ่ใส่ขู่ขึ้นดีๆเหียเหียเบิดเลย
เพิ่นมักแนวนั้น
อืม โอ้ยังแดดแห่มาลีอันนี่เนาะ
โอ้โหสุดยอดละ หลังสัมไพใหม่
<laughs> เอาอดเอาอดเอา แล้วนี่ก็คือสิ ไปเบื้องพุ่นก็คือสิสบายอยู่ดอกเบื้องพุ่นน่ะเนาะ เพราะว่า มันอ่าเฮือนบังให้เด้พี่น้องเอ้ยไปเบื้องพุ่น
แดดจะตอนเช้าค่ะ
เออ ของเจ้าบ่สลับเฮ็ด <laughs> ตอนเช้าเอาผาหนึ่งเบื้องนี้เบื้องนั้นผาหนึ่ง
มันบ่แล้วบ่แล้ว มันบ่แล้ว
แล้วเอาผาหนึ่งบ่ได้เอาบ่ผาหนึ่ง เออ
หนาว
บัดนี้ ตอนเช้าเลยเฮ็ดแต่เช้าผาเบื้องนี้มันจังบ่แดด ตอนแรกเราไปเฮ็ดเบื้องนั้น มือนี้ลุยเบื้องตัวนี้แล้วเนาะมือนี้เนาะ ลุยผาตัวนี้พี่น้องเอ้ย คือสิแล้วอยู่ดอกคาบเช้าเบื้องนี้เนาะซอยกันสองสามคนพี่น้องเอ้ย น้องสลากับอ่า เพิ่นชื่อหยังก็พอนี่ เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ไว้บ่พอพี่น้องเอ้ยฝีมือยังอ่ายอดเยี่ยมอีก น้องจ้อยคือบ่ขึ้นปูนได้เลย
อ่ะลองส่องนะ
เป็นแล้วเจ้าหาสาบหา
ยัง
มันสาบบ่เป็น
โอ้ย
อืม ทีแรกบ่เวียงเพิ่นว่าสิอั่นมาเจาะน้ำให้มื้อนี้แต่ว่ายังบ่แล้วบ่เออเจาะของน้องดาวยังบ่แล้ว
โดย โดย
เออแต่บัดนี้เพิ่นว่ามื้อใดบัดนี้เพิ่นบอกอยู่บ่
มื้ออื่น มื้ออื่นได้ยินเพิ่นว่า
จ้าครับคืนครับ
เออเพิ่นบอกว่ามื้ออื่น
โดย
อืมน้องจ้อยกับน้องอันหล่าบ่ได้เมื่อบ่สามมื้ออื่น
จะลงสิทธิ์น้ำพุ่นเลยแต่ทีละ
ก็ยังบ่ฮู้
อืมหาพังเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าคันเมื่อน้องไซน้องไซก็ยังสิตามไปอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นไปนำบ่าวเวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งพร้อมเทื่อซอยนั่นซอยนี่กันนั่นแหละพี่น้องพังเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้องไซกับบางเทื่อบางทีก็เบิ่งงานถ้าเพิ่นทางนี้บางเทื่อก็ไปนำเพิ่นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไหนน้องล่ะเมื่อยอยู่บ่ <laughs> คันให้ข่อยมายืนนั่นเดี๋ยวนี้นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ยันนั่นรับกลางอากาศอยู่ยันเป็นวินอยู่มันแดดเนาะ
ข่อยยังจนแบบหน้านี่บุบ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 
เออมันแบบมืดลงมาบัดเดียวบ่
โดย
ยันแบบล่มหึ่มลงบัดเดียวครับพี่น้องเอ้ยเนาะมันแดดแห้งนี่ก็
อยากล้มอยู่เมื่อกี้นี่ค่ะ
แดดลายก็บ่ดีได้พี่น้องเฮ็ดเวียกตากแดดลายก็
แข่งแต่โดนละเพิ่นหากแล้วพากันไปกินข้างหลัง
อืม
ไปซอยเพิ่น
โดยอันใดซอยกันอันใดได้ก็ซอยกันก่อนไผก็แดดคือกันเบิดเนาะ
โดยน้องหลานแรกก่อนก็ซอยเพิ่น
เออมื้อนี้พ่อแก้วเพิ่นห่มได้มื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าเพิ่นสลาดอหลีพ่อแก้วนี่เฮ็ดเวียกอยู่ห่มอีกเพิ่นปะให้ลูกๆเฮ็ดเวียกอยู่แดดปะโธ่
ดีแล้วดีแล้วอันเพิ่นบ่ได้บ่ได้ตากแดดก็ได้น้องหลานลุยเองบนแดด
เออ โดยจังหวะเพิ่นแฮงเพิ่นแฮงอันอายุหลายจังหน่อยสิอันวินๆเนาะ
โดยแห้งอันนักกว่าน้องหลาอีก
<laughs> เออจังหน่อยเป็นบัดเดียวแฮงสิ
เพิ่นแห้งคือว่ามีโรคประจำตัวอยู่
อืมมีโรคประจำตัวบ่พ่อแก้วเพิ่นเป็นหยังอะนะ
ความดัน
ความดัน
ตากแดดนี่โอ้ยมื้อเช้าไปโรงหมอเลย
อืม ตากแดดหลายบ่ได้
โดย
โอ้เอาดีแล้วซอยกัน
แล้วเวลาขึ้นหลังคาก็เพิ่นบ่ได้ขึ้นเด้ขึ้นหลังคงหลังคายันฮะโทรศัพท์บ่
อืม ผู้สาวโทรมาจักน่ะเนาะ <laughs> อืมจังไดบรรยากาศตอนสีแลงๆพี่น้องเนาะค่อยค่ำลงแลงแดดก็เริ่มอ่อนลงแล้วพวกทางพ่อแม่จอนเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเห็นบ่พี่น้องเพิ่นจูงงัวเลี้ยงสองโตพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยน้องตุไซเคยได้พี่น้องเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่กะแม่นเราบ่เคยได้ตอนยังน้อยก็แต่กี้ก็อยู่ไร่อยู่นาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเนาะอ่านี่อืมงามอีหลีบาดนี้พี่น้องเนาะอ่าเงยๆให้พี่น้องเบิ่งนำกันไกลๆพี่น้องเนาะโอ้โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาพี่น้องเบิ่ง ให้เลาะเบิ่งทางในก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม มาทางในบัดนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่สองสี่หกโอ้ทางนี้เพิ่นใส่หกอันพี่น้องเนาะ ตัวนี้เพิ่นใส่สี่ข้างนี้บล็อกแก้วพี่น้องเอ้ย อ่า อืม เบิ่งเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย อ่า งามงามงามพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่
ส่วนมือแกงมานะส่วนปาก ส่วนตัวใช่
โดยเอาเลยเอาเลยกินส้มยังอ่ะนะ หมอกข้อเออไฟเอามา ใช้หมอกข้อมาซิมึงดู เบิ่งเบิ่งกินจ้อยกันเออเอามาอย่างไรแท้นี่ โอ้พี่น้องเนาะ หวานบ่ น้องจ้อย
มาข้อบ่แม่นหวานมาข้อ
อืม มาแล้วจะดมคอโอ้หวานอยู่เลยนี่พี่น้องเนาะความสมมันหวาน ดีแซ่บ อืมแจ่วย่างบ่น่ะ แจ่วย่างบ่ อ่าไปน้องจ้อยไปน้องคอยไปถ้าคอยไปกินแน่ เบิ่งพายซีไปกินส้มก่อนแป๊บหนึง เลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ทางในก็ยังคือเก่าเนาะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง คือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมก็คือมีหมักข้อบาดนี้ <laughs> อืม อัปเดตล่าสุดมื้อนี้พี่น้องเนาะเฮือนแม่จอนเพิ่นก็ คือว่าได้หลายเติบมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ มื้อนี้คือสิก่อพานี่ขึ้นสุด อ่าแล้วก็คือสิอ่าโบกบัดนี้พี่น้องเนาะ อีกบ่ เกินคาดคือสิได้อยู่เฮือนอยู่ซานใหม่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมพวก ทางพ่อแก้วเพิ่นก็ เฮ็ดปอกตู้ห้องเยี่ยมเพิ่นพี่น้องเนาะโอ้ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย
เจียวกับเจียวตำแหลกอะลิน
มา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 กินได้ไหมเจ้าอิ่มเลย
ยังยังไม่ทำกินจ้ะ
เออคิดว่าอิ่มเลยคอย
ล้างมือ
คันอิ่มแล้วคอยเสียมือ
<laughs> ตูดกับตูดอะไรเนาะในน้องจอย
อืมเบิ่งพี่น้องเนาะ
พอสื่นปาก เห็นวิกเมื่อยๆนี่ค่ะกี่ได้กินสม
เห็นบ่
มีแห้ง ยังดีกับบ่มีสมกิน
อืม
อ่า
สมัครเลย สมัครแพทย์ อืม รับเข้ามา มันยังย่างข่อยนี่
อยากจะตีแล้ววะ น้องจอย
อืม สบ มึงสิล่ะถ่ายคลิปอยู่บ่มื้อนี้
หึ
บ่ได้ถ่ายซ้ำ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยเห็นเวียกเบิดมือ
อืม มื้อนี้ฮะ
โดย
อืม
ไม่ได้ว่างๆเนาะล่ะบ่เมื่อยก็ถ่ายคลิป บ่ได้ไม่เมื่อยก็บ่ได้ถ่าย
โดย พ่อจังว่า ข้อยคือบ่เห็นเจ้าลงคลิปว่ามื้อนี้ เวียกหลายเวียกหลายแฮงบ่มื้อนี้
ตากแดด โบกมานานแล้ว
อืม
อยากปะก็ยังมันแข็งขนาดที่นี่เอาบ่ทันเลย
เออ ถ้ามันแข็งแรง มันมันเป็นหยัง มันเฮ็ดยากบ่
ปั่นบ่ได้ปั่นแล้วมันขี้ไล่บ่งาม
เออเราต้องอั่นเอาให้ทันว่าง่ายๆก็เนาะ
โดยมันแดดตกมายังอันนี้ยังบ่อยากทัน
อืม กับอีกอย่างมันนั่น เบื้องนั้นมันแดดแรงเนาะ
โดย
มื้อนี้มันแดดแรงอีหลีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแดดมันส่องเด้ กดคะแนนว่าข้างนี้นี่มันบ่แดดปานใดก็ปะไว้ดนแหน่ก็คือสิ บ่ส่ำตัวนั้นเนาะ
โดย
เออตัวนั้นนี่ปะดนบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยแบบว่ามันอื้อ เกือบเข้าตา
โดดน้ำให้นะ
อืม
แสบตานะ
ให้เอิ้น เอฟ ซี แม่น้องจ้อยมาเด้อพี่น้องกินส้มมะขอ
บ่ได้แกะคักๆเนาะแกะจะถั่วบวงสดคัก
เฮ็ดแจ่วหวานเนาะมา
คักเลย
อามาใส่มะขอนี่
มาแต่วัด
แต่วัด
ข้ออยู่วัด
แต่วัด
เหมาะเอามาแต่วัดบ่
อืมไผไปเอา
โดย ถือทอง
ไปทองกับ
น้องจ๋า
กับน้องจา
อืม อื่นบ่จุเจ้า ป้าโธ่
จะกินได้ได้เหรอ
บ้วนถิ่ม
เว้า
บ่กล้า
ตัว
บ่กล้าอื่นเด้น่ะ
เป็นยัง
นะจ๊ะ
ย้าน
งานตาย
ขอขออนุญาตพี่น้องเนาะถ่ายบ่ได้ถ่ายจักหน่อย
อย่า
ยา
เฮ้ย เอ้ย
บ่ต้องว่าแล้วเว้ย
จักหน่อยมันสิอั่น
ค่อยกินอยู่นี่
ออกเป็นขอเป็นขอ
เดี๋ยวอะ
เป็นยังน้องจ้อยเนาะเคยกินอยู่
อืม
โอ้ยเหรอ
ตะกี้ก็เคยอื่นอยู่ตะกี้ก็แต่ตอนนี้บ่กล้า แต่ว่า มันจักแนวใด
ภาคบ่
อืมมันย้านแล้ว
อยากว่าเนาะน้องจ้อยสิไล่จับกล้องมือแล้วน้องจ้อยไล่มือแล้วน้องจ้อยเนาะ
มี เอฟ ซี มาถามว่า
หึ
น้องจ้อยใส่ส่งขายาวใส่ส่งเบอร์หยัง
เบอร์นะ สิบเจ็ด
แอวนี่ได
เจ็ด
สิบเจ็ดโอ้สิบเจ็ดหรือสิบเจ็ด
เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด
ว่าได้ก็สิบเจ็ดเนาะ
เก้าเจ็ด
ข่อยก็ยังว่าอยู่ข่อยว่า ข่อยยังยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
เก้าเจ็ดเอาชื่อ
โดย
ข่อยก็ว่าโตเฮาก็คือบ่ได้ต่างกันปานใดนะว่ะ
โตคือพอๆกันเนาะ
เก้าเจ็ดเอาชื่อมันในชิโนกับเธอทอง
อืมเบอร์ยี่สิบเจ็ดนี่ใส่ได้เนาะแอว
โดย
ความความสูงนี่ประมาณเท่าใดเจ้า ฮู้บ่ประมาณหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบ่
ไม่ได้แทกบ่
ไทยสิเทพพลัม
ให้ยืนมึงอยู่ ยืนมึงอยู่ กับข่อยมายืนดี เพียงใส่
เพียงหู
อ่ะเพียงหู อืมมองร้อยห้าสิบปลาย
อ๋อ
ผมสูงผลพอข่อยกับหกสิบปลาย หกสิบเอ็ดหกสิบสองนี่บอก น้องหลายจะใส่
บ่ได้แท้ คลำคือน้องจ้อยว่าละ
เอวเจ้าได้สาวใส่ส่งเบอร์หยัง
ทำการกันน้องจ้อย
สำกันใช้ได้ใช่บ่ตัวน้องจ้อยคือจอยกว่า
ได้
ได้
อืมใช้นำกันได้
ด้วย เจ้าเจ็ด
บางเทื่อมี เอฟ ซี เพิ่นอยากซื้อเครื่องชื่อเครื่องผามาให้หั้นนะ
อ๋อทางนี้เรางงเนาะน้องจ้อยอยู่ก็ถามงงแล้วเนาะ
เพิ่นให้มาถาม งงบ่
งงแล้ว
ผู้ซื้ออยากถามนี่ก็ถามติ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นให้ถามหลายมื้อแล้วข้อยลืม
อ๋อ
มื้อนี้นั่งกินส้มพอดีคิดออก อืมเป็นพวกกันเบิด
แซ่บไปกินไปกินมากเลย
แฮ่งกินแฮ่งอันนั้นเนาะ
เจ้าผู้ชมมาจบใคร
อืม บ่ได้ส้มเลย เฮ็ดคือส้มนะเบิ่ง หวาน
เป็นหยังเนาะ โอ้ย
อารมณ์ดีแท้มื้อนี้เนาะ มีแต่หัว
แต่ถามมันนั่นน้ำปูปากติ
เออบัดถามมื้อน่ะเครียดข่อยสอกใส่ซะบ่
เอาเฉพาะเนาะ
อืม จักบาทซะบ่จับแกส้ม อืม อืม เบิดกินไปกินมา
ยังนี่สุดท้าย
ตั้งแต่งา
แซ่บอยู่ได้มาขอยามนี้เนาะ มาได้นั่นคือสิเจ็บท้อง มาขอตากฝนจ้ะ
ใครดอกห้องน้ำกับเขาได้แต่ตี้ห้องน้ำกัน
ได้
อืม กลางค่ำกลางคืนกับเขาอยู่นี้บ่ไปไกลกัน
บ่กล้าไปแล้วไกล
เอ้ยป่าซ้ำเนาะ
ๆยาก บ่แม่นถิ่นเนาะ
อืม
ขนาดว่าไปหาก้านกบยังบ่กล้าออก
อ่า
บ่จักบ่อนก้าน
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็อัปเดตเพื่อนแม่จอนให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ช่วงแรงๆฝากบิมือบ่แหละพี่น้องเอ้ย สุดท้ายเพิ่นพี่น้องเบิ่ง
ถึงเมื่อป้าแล้วบ่บัด
เออ แม่นนี่ก็ ออกมากับทีแรกว่าสิบ่ได้ออกมาแหละรถเพ รถคันหน้าเพล่ะ
ไปคันใด
สเตอร์เหียน
อืม
บ่มีเงินเปลี่ยนสเตอร์
ยืมมันไหม
ขี่เพแล้วก็กระถิ่นให้เราแปลง
โอ้ย
<laughs> สลัดบ่
บ่ได้ยืมสลัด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 
สลัดบ่ข่อยนี่อ่า
โอ้ย
ข่อยมันคนอยู่แล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
เอาไปใส่รถไอเดียของ
ถึงคืออยู่เนาะทีเช่
ทั้งสเตอร์ทั้งกันท่อท่อก็ขาดดังโป้โป้ขี่มา ก็แม่นบ่ฮอดเดือนบางขี่มาตอนเพลนนะ เกือบยังวะ
ยัน
ก็แม่นข่อยสิโทรให้เจ้าได้ไปยันเอา
อืม
<laughs> เอาอย่างเนาะลาไปดีบัดนี้เนาะ
งอสิลายังบ่
สิลาสองยามเทื่ออะไรยัง
ยังบ่ลาอยู่
อืม มีอย่างไรพี่น้องคลิปนี้ก็ อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางน้องจูไซแล้วก็สามหนุ่มสี่หนุ่มห้าหนุ่มเฮาพี่น้องเนาะ นะทางไซก็ มาอัปเดตมาลินนำน้องๆเพิ่นทุกมื้อพี่น้องเอ้ยนอกจากว่ามื้อใดคาเวียกก็บ่ได้มา เอฟ ซี ว่ามักได้เวลาเช้าอยู่ร่วมกันเหยาะกันนั่นนี่หลายคนก็มักเวลาพอได้หัวน้ำซุมเฮาอยู่เพิ่นว่า
เลย
เวลาเบิ่งซุมเฮาแล้วคลายเครียดนั่นนี่เพิ่นว่า มาแต่เวียกไม่เมื่อย จังไดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่มัก เบิ่งคลิปน้องตุไซติดตามมาโดยตลอดแล้วก็ทางน้องๆเพิ่นนำพี่น้องเอ้ย ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยร่ำรวยเบิดทุกคนเนาะ โดยเอาสุดท้ายนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
โดย
สบายด
สบายดี
สบายดี
ี
ใช้ปิดนะแม่นะบุยคนปิดเลยนะเนาะ
ยังบ่ปิดอยู่
เออกดปิดเลยก็ได้